มาแล้วพี่น้องเจ้าของหมวกมาแล้ว
เจ้าของหมวกมาแล้ว
เจ้าของหมวกมาเจ้าของหมวกอะไร
เธอลืมหมวกเขาหรือเปล่าคะ
อ่า
<laughs> อยากก่อนนี่หมวกผู้ใดเอ้ยคุณว่า
เนาะ
นางลงแน่เขาถามนั่นน่ะนี่หมวกไผนอนั่นน่ะหมวกผู้ใดล่ะ
คือว่าอยากไปถ่ายโปรไฟล์โปรไฟล์
คือว่าส่วนอายเป็นไทยโปรไฟล์โปรอย่างนั้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคือว่าท่านส่วนสิส่วนอยู่สิบ่
เอาก็เห็นซ้อมกันก็คิดว่าบ่น่าว่างดอกมั้ง
อาจจะไทยมืออื่นมันบ่ เขาก็ไทยจังโมงกับเลื่อนไทยต่อ
ฮะ
ไทยจังโมง
โอ้ยเอ่อเลี้ยวจักโมงตีสามบ่เออใช่ตีสามแล้วสั่น
เขาถามว่าจะให้ไปถ่ายในฐานะอะไรเขาวาจั่งสิ
อย่ามาเว้า
โอ้ยกันได้จะเขินเนาะ
อย่ามาเว้า
เอาก็เขาว่าเนาะก็เขาว่าเด้นี่เขาว่าอีหลีเขาว่าไปแล้วคลิปบางหนึงนี่โอ้เพิ่นคลิปบางหนึงนี่
เอออื้อนั่น
บางหันบางหัน
ว่าหันเบาไปบางหนึงนี่
ก็อยากเป็นหยังก็เป็นก็ไป
เออ
อ้าอ๋อเป็นอหย่างเอาก็จะเขินคักแท้ฮะ
อากาศมันร้อน
อากาศ
ทำเป็นเฮียคือแตกครับแตก
คือพออยู่อยู่
ออกกำลังกายเนาะ
อ๋อก็ออกกำลังกาย
ออกตะโดนแล้ว
ไป
โอ้ย
อ้าว
เป็นยังไงมื้ออื่น
ว่าถ้าใส่อะไรนั่นก็เลย
ไปน้ำบ่ มันคือ
ว่างแต่นี่ก็สิได้ไปไสอยู่
โอ้
อันละหนูก็เลยบ่ชวน
อืม
เบิ่งหัวหน้าซ้อมเนี่ย
บ่
ไม่ไม่
โอ้เนาะ
รู้ว่าไม่ว่างไง
อ๋อเข้าใจ
อ่า ก็รู้พี่โบถอยรถให้หน่อยกุญแจรถอยู่ในรถ ก็เลยไม่ชวนหรอก
ใช่ครับ
ว่าพี่เขาไม่ว่างเอ้า
มันเป็นตะลืมหมวกไหม
อ่า
อืม
มันเป็นตะลืมหมวกไหมว่าหันไหม
ลืมหยังอ่ะ
เห็นแตะหมวกเนาะไปเห็นคนมาหันมาตะลืมหมวกไว้
ไม่ลืมครับไปเอาสูตรมาซื้อว่าหัน
แต่หากว่าพี่น้อง
เอาชุดมา
น่ารักเนาะน่ารักจังเลย
เปียกบ่เหรอ
เอาหาฝนตกสิเมื่อใดตี
ไม่อันบ้านพักนี่หม่องนอนภาษาค่ะ
เฮ้
เอ้ย
ย
มีหม่องนอนอย่างแต่พระเอกเบนกับว่านอนอยู่บ้านพักเนาะ
เอา
มันบ่มีมันบ่มีหม่องนอน
นอนใส่ ไปนอนใส่กัน
จากนอนใส่เหลียวบ่หูจากน้ำเพิ่น
ขอนแก่นเนาะขอนแก่น
นอนขอนแก่น
อ๋อ
พักอยู่ขอนแก่น
อืมอืมความน่ารักของ อ่า
เดี๋ยวเกมค่ะ
น้องปายกับ
อืม
พระเอกเบนศุภชัยเออ เขาเขินกันไม่ค่อยเขินกับเขาประจักษ์
บ่กล้าพักอยู่สารคามหรอกย้านเสียเส้น
โอ
เดี๋ยวยันเสียยังเกาะ
้ได้เสียเตียน
เสียเส้น
เสียเสีย
เสียเส้น
เสียเท่าไหร่อันนี้เสียเท่าไหร่
พี่แจ็ค
เสียเสียหรือเสียอย่าง
เซ็น เซ็น
เสียอย่างโอ้ยเกมบอลก็ได้ เสียนี่อย่าง
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ต้องคิดแล้วมาเสียนี่อย่างเนาะ
คิดนำบ่ทัน
มาส่วน ถ้าว่างว่างก็ไปไทยแจ็ครูปเนี่ยเนาะรูปหนึ่งเนาะ
อ้ายบ่ว่างดอก
เอ้อคือคือเบาคือน้อยใจแต่ว่าเบาอย่างนี้สิคือบ่ว่างดอกสิแหม่เอา
ต้องต้องวางใดอ้ายบ่ว่าง
เออ